ช่วงลงช่วงล่างผมทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับลูกหมงลูกหมากที่มันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนใหม่ให้หมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะครับคันนี้ใช้ยาวๆสบายๆ สวัสดีครับมาพบกับนาเรนมังกี้คาร์อีกแล้วนะครับวันนี้นะ ค่าย H นะครับ Honda Jazz ปี 2008 หรือที่เรียกกันว่า Jazz GD นะครับปี 2008 นะเลขไมล์ 50,000 โลเองไมล์น้อยมากรถปี 2008 ไมล์ 50,000 โลแท้นะครับมี book service มีคู่มือชัดเจนมีกุญแจครบมาดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้า Honda Jazz คันนี้ สภาพเป็นยังไงภายในสวยแค่ไหนกับสภาพปี 2008 ขนาดนี้นะครับอ่ะไปดูกันเลยดีกว่า มาเลยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา เจ้าคันนี้เป็นปี 2008 นะครับเป็นตัว S หรือก็คือตัวโลสุดนะครับแต่สภาพไม่โลอย่างตัวอย่าง option เลยนะครับไฟหน้ายังใสๆอยู่เลยนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ได้เป็นรถบ้านคันนี้เป็นรถคอนโดจอดอยู่แต่คอนโดนะครับ คือเป็นรถเพื่อนผมเองแหละนะครับนางไปอยู่สิงคโปร์ได้ประมาณหลายปีแล้วแล้วก็แทบไม่ได้ใช้เลย ผมบอกก่อนนะคันนี้เบื้องต้นเบื้องเดิมของมันอ่ะเกิดมาเป็นสีขาวนะ แต่ไม่รู้เพื่อนผมอีท่าไหนก็ไม่รู้อยากได้สีฟ้าขึ้นมาซะงั้นก็เลยทำเป็นสีฟ้าแต่เป็นเบอร์สีฟ้าโรงงานที่มันมีจริงๆแล้วก็ทำมาได้ดีซะด้วยดีเทียบเท่า พูดง่ายๆดีเทียบเท่าคุณภาพของศูนย์ Honda เลยนะครับอ่ะมาดูเข้ามาดูใกล้ๆอย่างที่บอกนะคันนี้ รถวิ่ง 50,000 โลแล้วไม่ได้จอดตากแดดจอดอยู่คอนโดเนี่ย พลาสติกทุกอย่างอ่ะไม่มีแตกไม่มี ชำรุดเลยแหละถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์แต่ว่าป้ายไม่ได้ให้นะ ป้ายอยากได้มาคุยกันนะเดี๋ยวดูพิเศษให้แต่ว่าป้ายไม่ได้ให้นะครับไม่ได้รวมอยู่ด้วยนะอย่างที่บอกตัวนี้ตัวโลจะไม่มี daylight จะไม่มีตัวตัดหมอกนะครับจะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์ไม่ใช่เขาเรียกว่าไฟหลอดฮาโลเจนธรรมดามานี่ แล้วก็ ล้อเบิกใหม่นะคือผมเบิกเองตอนแรกมันเป็นล้อกระทะนะครับแล้วก็ เป็นล้อกระทะนะครับยางมันก็หมดสภาพแล้วเพราะนางไม่ได้ใช้เลยผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้เป็นโตโยนะครับโปรเซสปี 2021 แท้แม็กใหม่แท้น็อตล้อแท้แล้วก็ใส่สปริง H&R ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าอาจจะไม่เห็นหรอกขับดีกระด้างไม่กระด้างเลยครับแน่นๆเลยคันนี้ช่วงล่างดีทีเดียว เพราะผมทำเองกับมือนะครับอ่ะเรามาดู คิ้วยางทุกอย่างผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ เพราะว่ารถปี 2008 อ่ะ พวกคิ้วยางมันก็จะเสื่อมสภาพตามการใช้งานของมัน แต่คันนี้ที่ภูมิใจเสนอเลยคือ ภายในแม่งโคตรสวยเลย ดูดิ พลาสติกไม่มีรอยถลอก เพราะนางใช้คนเดียว เพราะนางนั่งคนเดียวนะครับ ดูสิ ใครเคยเห็น Honda Jazz ปี 2008 สภาพใหม่ขนาดนี้บ้าง ไม่มี แต่ผมมีนะครับ อ่ะ คุณดู อย่างที่บอก คันนี้พื้นฐานเดิมมันเป็นขาวนี่ ผมไม่ได้โกหก ผมก็บอกว่าขาวก็คือขาว แต่เก็บซอกด้วย ถือว่าเก็บมาได้ดีเลยนะครับ ถือว่าเก็บซอกมาได้ดี นางทำได้ค่อนข้างดีแหละ เพราะว่านางบอกว่านางเสียค่าสีไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ อ่ะดูนะครับ ซอกเซอร์เพจเผิดทุกอย่างไม่ได้แกะนะ เพจอยู่สมบูรณ์ทีเดียวนะครับ อู่สีที่นางทำถือว่าเป็นอู่ที่มีคุณภาพทีเดียวนะครับ ใช้ได้เลย ดูดิ เนื้อสีแลกเกอร์ โอเคเลยแหละ ดูดิ ดูแผงประตูดูเบาะนั่งดิ ใหม่มากอ่ะ มันใหม่จริงๆนะ ดูดิ ไม่สกปรกไม่เลอะเลยนะครับ ดูสิ หายากนะ รถปี 2008 ที่ภายในจะเอี่ยมเอี่ยมเรื่อมเรื่อมแบบนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันเลย มาดูข้างหลังกัน ดูพลาสติก ดูกรอบข้าง ดูอะไรก็แล้วแต่ รอยถลอกแทบจะน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เบาะจะเป็น 60-40 นะครับ พับได้เหมือนกันนะ 60-40 พับได้นะครับ ช่องหลังก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับ นี่เห็นไหม ดูสิ ล้ออะไรยังไม่เคยลงพื้นเลย ช่องหลังทุกอย่าง ยางเคลือบทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ดูสิ เห็นไหม เป๊ะทีเดียว อ่างแท้งสวยครับ ขอฟันธงเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีกอไม้แน่นอน แต่มีกลับสีมานะครับ ใครซีเรียสผ่านเลยนะสำหรับถ้าเกิดจะกลับสีแต่ไม่ได้กลับสีเพราะว่าชนหนักหรืออะไรมากลับสีเพราะว่านางไม่รู้แค่ชอบ ก็ลดค่าเขาอยากจะทำอะไรก็เรื่องของค่าก็ตามนั้นครับ อ่ะดูเลยนะครับ ไม่มีผลต่อยอดจัดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าทำสีตามเบอร์โรงงานไม่ได้ทำสีแบบออกทะเลอะไรไปไกลอ่ะคนดูเนี่ยอย่างที่บอกนะเห็นไหมผมไม่โกหกกลับสีก็คือกลับสีเห็นไหมครับสีเดิมจะเป็นสีขาว แต่นางก็กลับมานะครับ กลับมาเป็นสีฟ้าแม่ เข้าใจกลับสีซะด้วยกลับเป็นสีฟ้าเขามีแต่ฟ้ากับขาวนี่นางเอาขาวกับฟ้าแม่ ก็แล้วแต่จะชอบอะเนาะคนมันชอบ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว อ่ะมา ดูนะครับดูเบาะนั่งดูแผงอย่างที่บอกคันนี้วิ่ง 50,000 โล มาดู 50,000 โลจริงๆไม่ได้โกหก 55989คุณดูพวงมาลัยคันนี้ โคตรเลี่ยมอ่ะเลี่ยมมากเนี่ยดู นี่เห็นไหม เลขไมล์ล่าสุด49742นะครับอย่างที่บอกนางจอดทิ้งไว้ประมาณปีกว่า2ปีเนี่ย แล้วภาษีผมต่อให้ใหม่หมดแล้ว อย่างที่บอกนะ คันนี้นางจอดจนยางเสียหมดช่วงลงช่วงล่างผมทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับลูกหมงลูกหมากที่มันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนใหม่ให้หมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะครับคันนี้ใช้ยาวๆสบายๆไปดูห้องเครื่องกัน บอกเลยนะคันนี้ใครไม่สบายใจผ่านเลยนะเรื่องกับสีอะแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ซีเรียสฉันชอบสีนี้อยู่แล้วก็มาดูเลยนะครับเห็นไหม มันจะมีการแกะการอะไรกับสีมาหมด ห้องเครื่องพ่นมาด้วยนะครับถือว่าทำมาได้ดีทีเดียว นะจ๊ะดูสิ เห็นไหม ทำมาโอเค ถ้าทำแบบนี้ ไม่ว่ากันถือว่าตั้งใจทำมาได้ดีนะครับ เพลทเผื่อทุกอย่างอยู่ครบ นะ ดูดิเห็นไหม นี่แหละคือรถกับสีแต่ทำมาได้ดีกับสีเพราะข้าชอบไม่ได้กับสีเพราะชนหนักหรือดัดแปลงตัวถังนะครับไม่ได้แต่งซิ่งด้วย แต่ผมแต่งเองเพราะว่าผมชอบ เพราะว่าเดิมๆล้อกระทะมัน ขัดใจอะใส่ล้อแม็กให้เลยดีกว่า อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับราคา ผมขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับไม่แพงเลยกับสภาพรถแบบนี้ยางใหม่ๆช่วงล่างเซ็ตให้ใหม่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดแล้วพร้อมสุดๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับวิ่ง 50,000 โลนะครับสีฟ้าสวยๆเอาไปใช้กันอ่ะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ มังกี้คาร์คุณเลือกรถที่ชอบเรามอบรถที่ใช่แล้วก็โทรมาเลยนะครับเบอร์ที่อยู่ด้านล่างตลอด 24 ชั่วโมงเลยโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.